ครับผม สวัสดีครับ สำหรับคนที่กำลังฟังในนั่งดู live stream ตรงนี้ ทั้งฝั่งของที่คุณผู้ชมนั่งดูนะครับสทสบกับเกมโชว์โซเซตรงนี้นะครับ ที่เป็น Official นะครับผมวันนี้มาผมเป็นตัวแทนในการแล้วผมผมเป็นอดีตหัวหน้านะครับผมอ่ะแต่ถามว่าถามว่าทำไมผมต้องพูดว่าอดีต เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังครับ ว่าทำไมผมต้องพูดอย่างนี้นะครับ คือเรื่องราวนะครับ ตั้งแต่เกมโชว์โซเซเริ่มต้นขึ้นมาครับ คุณอ่าขอแนะนำนะครับผมว่าคุณโอเว่นอดิเทพนะครับ เขาได้ทำการสร้างกลุ่มเกมโชว์ที่มีชื่อว่าเกมโชว์โซเซมาเป็นอีกหนึ่งกลุ่มนะผมนอกจากเกมโชว์ไทม์แล้วเกมแอนด์เกมโชว์ในยุคนั้นนะครับ ในช่วงนั้นครับมันมีอยู่สามบริษัทก็คือเกมโชว์โซเซเกมโชว์ไทม์แล้วก็เกมโชว์เกมเป็นเกมโชว์นะครับ แล้วก็ตอนนั้นนะครับก็มีการงดหลังจากที่งานเอ่อหลังจากที่มีการงดเกมอ่ามีการงดยุติออกอากาศเกมแอนด์เกมโชว์ตรงนี้นะครับ แล้วก็ครับผมไอเราก็จะเหลือตรงนี้นะครับเกมโชว์ไทม์และเกมโชว์โซเซโซเซตรงนี้ครับเพราะเพราะว่าเอ่อมันอาจจะรุ่งเรืองในช่วงแรกๆครับมันไม่ได้เรื่องแรกแรกๆมันก็ไม่ได้รุ่งเรืองอะไรมากหรอกครับ แต่ว่ามันมีคนมาช่วยอันนี้เป็นคนช่วยอะไรพวกนี้เขามันก็เลยทำให้เกมโชว์โซเซอาจจะดังขึ้นมา ตั้งใจตั้งแต่แรกครับว่าผมเนี่ย จะเอาเกมโชว์โซเซตรงนี้เป็นเกมหลัก เป็นอ่าเป็นส่วนหลักที่เราจะนำหัวนะครับแต่บังเอิญว่ามันมีเรื่องราวที่อ่า มันเกิดขึ้นที่สร้างความบาดหมางกันอะไรพวกนี้ ก็นะครับ คือตั้งใจว่าจะทำอย่างเงี้ยให้นานที่สุดนะ ตั้งแต่ที่ผมลองมานั่ง มานั่งดูในสถานการณ์ในขณะนี้นะครับ แล้วก็ใช่ครับ อืม มันสักครู่นะครับ เดี๋ยวมาแป๊บนึงครับ
ครับผม ก่อนอื่นกระผมขออนุญาตเรียนกับประชาชนชาวสหภาพรัฐสมมุติและการบันทึกเทปรวมถึงท่านผู้ชมที่รับชมอยู่ณขณะนี้ครับ ผมมินิหันษาครับ หัวหน้าคณะปฏิรูปสหภาพรัฐสมมุติและการบันทึกเทปเพื่อความสันติ ขอแถลงการเบื้องต้นเกี่ยวกับแนวทางหลังจากนี้ หนึ่ง ให้เกมโชว์ไทม์เป็นหัวเรือหลัก โดยออกอากาศวันเสาร์และวันอาทิตย์ เวลา สิบสามนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที โดยได้รับความเห็นชอบจากมติที่ประชุมเกมโชว์ไทม์เมื่อวันที่ สิบเก้า ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แล้ว สอง ให้สดในช่องเกมโชว์ เอช ดี Channel สาม สหภาพโทรทัศน์สมมุติและการบันทึกเทป ขอประกาศสนับสนุนเกมโชว์ไทม์นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป อีกสักครู่จะเข้ามารับชมแถลงการณ์กันต่อครับ
อ่ะ เดี๋ยวต่อตรงนี้เลยนะครับ คือเกมโชว์โซเซเนี่ยจริงๆเนี่ยเราแบบกำลังไปได้ด้วยดีแต่ว่าเนื่องจากปัญหาภายในที่ผมอาจจะพูดได้ไม่ตรงตัวนะครับ คือเกมโชว์โซเซเนี่ยเราอาจจะมามาหายหายบ้างอะไรพวกนี้รายการคอนเทนต์มาน้อยบ้างนะครับ คือผมมาพยายามลองตั้งใจเต็มที่กับเกมโชว์โซเซที่สุดแล้วนะครับ แต่เนื่องด้วยว่าปัญหามันแก้แล้วแก้เท่าไหร่มันเหมือนจะยังไม่เหมือนเดิมเหมือนบาดแผลครับ มันซ่อมได้ไม่เหมือนเดิม แล้วซ่อมไปซ่อมมายิ่งกว่าบาดแผลครับ ไม่หายครับ มันก็เลยทำให้นั่นแหละคือหนึ่งในปัจจัยที่ทำให้ผมเนี่ยต้องมานั่งทำประกาศตรงนี้ อีกอย่างหนึ่งครับเรื่องภายในของเราครับ อันนี้ผมไม่สามารถบอกรายละเอียดให้ได้เยอะ แต่คือว่ามีการ เอ่อ เป็นเชิงที่เรา อ่า เป็นเชิงว่าเป็นปัญหาภายในที่ว่า เออ ปีไม่ถูกปากกันในตรงนี้ จนทำให้เรื่องความนะ เรื่องความสัมพันธ์ตรงนี้มันทำให้มันแตกแยกกัน จนสุดท้ายครับ สิ่งที่ สิ่งที่ผมไม่ได้อยากจะทำในยุคนี้ในปีนี้ด้วยนะครับ ก็ต้องทำ ผมจะขออนุญาตตัดสินใจในการปิดตัวเกมโชว์โซเซ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ ครับ แล้วก็ ต่อจากนี้ครับเกมโชว์โซเซเราจะขออนุญาต move ไปในส่วนของเกมโชว์ไทม์นะครับ อย่างนะผมเดี๋ยวถามว่าคุณผู้ชมจะสามารถติดต่อเกมโชว์ไทม์ตรงนี้ได้ตอนไหนเดี๋ยวเราจะทำการปักหมุดช่องเอาไว้นะครับขอเวลาแอดมินสักครู่ครับแต่ตอนนี้นะครับ ถามว่าเกมโชว์โซเซเราจะยังมีช่องตรงนี้หลงเหลือไว้ไหม ผมตอบให้ได้ก่อนว่าผมจะหลงเหลือไว้ก่อนสักพักหนึ่ง นะครับและเมื่อถึงเวลาอันสมควรแล้วผมก็จะขออนุญาตปิดช่องนี้ไปด้วยเลยนะครับ เป็นการปิดที่เรียกว่าไม่หลงเหลือซากอารยธรรมอะไรตรงนี้ด้วยนะครับ ก็ต้องขออภัยคุณผู้ชมทุกท่านอย่างเกมโชว์โซเซที่มาติดตามโดยตลอดแล้วก็ขอบคุณทุกท่านนะฮะที่ตามดูทั้งทั้งตอนมาตลอดนะในช่วงนี้ผมก็ขอบคุณคุณผู้ชมอย่างมากแล้วก็ขอบคุณสมาชิกทุกท่านในเกมโชว์โซเซหากเราไม่มีวันนี้ครับ นะผมถ้าถ้าเราไม่มีพวกคุณและไม่มีพวกเรานะฮะเราจะไม่มีวันนี้
ครับผม
แต่ใช่ครับ อ่า สิ่งสิ่งต่างๆมักจะต้องจบลงแล้วนะครับสิ่งต่างๆมักจะต้องหาถึงจุดจบและนี่คือจุดจบของเกมโชว์โซเซครับผมก็ไม่ได้อยากจะทำแต่ว่าเนื่องจากว่ามันเป็นเหตุจำเป็นและ ฉะนั้นครับเกมโชว์โซเซเราจะขออนุญาตปิดตั้งแต่วันนี้โดยนับว่าวันที่เมื่อนะครับเทปสุดท้ายของเราเทปสามสิบ นะเป็นเทปโชว์มิกของเรานะครับ ซึ่งต่อจากนี้นะครับ ตั้งแต่เสาร์หน้านะผมก็ให้ไปติดตามเกมโชว์ไทม์นะเดี๋ยวเราจะทำการ เดี๋ยวจะทำการปักหมุดเอาไว้ให้ครับจบการพูดตรงนี้ครับขอบคุณมากครับผม
กระผมเรียนพี่น้องประชาชนสหภาพโทรศัพท์และการบันทึกเทป กระผมมินิหันษาครับ หัวหน้าคณะปฏิรูปสหภาพโทรศัพท์และการบันทึกเทปเพื่อความสันติ รักษาการในตำแหน่งประธานสหภาพโทรศัพท์และการบันทึกเทป เนื่องด้วยเกมโชว์โซเซครับได้มีการปิดตัวลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ตามที่ คุณสกายพงศพักได้แจ้งกับพวกเรามานะครับ กระผม จึงขออนุญาตเชิญชวนให้ประชาชนรับชมเกมโชว์ได้ที่เกมโชว์ไทม์ โดยรายการบางส่วน จะเข้ามาอยู่ในเกมโชว์ไทม์โดยมีผลสัปดาห์หน้าเป็นต้นไป พี่น้องประชาชนชาวสหภาพรัฐบุญและการบันทึกเทปและพี่น้องประชาชนชาวไทยทุกคน บัดนี้ เกมโชว์โซเซได้สิ้นสุดลงแล้ว ขอเกมโชว์ไทม์จงเจริญ
ถิ่นเมืองไทย อันกว้างใหญ่ไพศาล สุขสรานอยู่ทุกวันสัมพันธ์เชื่อใจ มีองค์ภูมิพลล้นเกล้าชาวไทย ราชินีอำไพเป็นร่มใจเรา